하루 종일 침대 위에 누워 네 생각에 다시 눈이 멀어. 그때 나는 내게 어땠을까 홀로 다시 질문을 해봐. 아직까지 생각이 나는 건 마음보다 머리로 그때 널 간직하고 있어서인 것 같아. 널 미쳐가나 봐.
안녕 มาเจอกันอีกแล้ว ก็วันนี้ก็อยากถ่ายเป็น Daily Vlog เล็กๆนะคะ วันนี้จะเป็น Daily Vlog ก่อนไปเที่ยวหัวหินนะคะ ว่าแบบประมาณว่าแบบทำอะไรบ้างเตรียมตัวยังไงบ้าง แล้วก็ซื้อของอะไรบ้าง แต่ตอนนี้เราจะไปหาของกินที่เยาวราช ตอนนี้ก็อยู่ที่เยาวราชแล้วนะคะทุกคน อากาศวันนี้คือแบบดีมากๆ มากๆมากๆประมาณ 21-22 องศา คือแบบ หน้าหนาวมาแล้วคือชอบมากเลย ตอนนี้ก็คือกำลังจะไปซื้อปลาหมึกกินนะคะ ไปซื้อปลาหมึกเยาวราช แต่ว่าเราไม่ได้ไปกินร้านดังนะ เรากินอีกร้านหนึ่งเดี๋ยวถ่ายให้ดูอร่อยมาก ไม่มานานมีร้านใหม่ด้วย แต่เราไม่กล้ากิน ร้านนี้ก็จะเป็นร้านดังใช่ไหมทุกคน แต่ว่ารอคิวนานมาก แต่ว่าเราจะมีร้านแนะนำอีกร้านหนึ่งนะคะ เนี่ยทุกคนอันนี้ก็คือร้านที่เราชอบกินนะ น้ำจิ้มเขาจะใส่แบบว่า น้ำจิ้มกระเทียมดอง มีความเปรี้ยวหวานแบบอร่อยมากๆเลย เราชอบกินร้านนี้นะคะ ร้านนี้ก็คือแบบรันคิวไวมากๆเลยนะคะ รอแป๊บเดียวก็ได้คิวแล้ว แล้วน้ำจิ้มเขาอร่อยมากๆ เราคิดว่าส่วนตัวเรานะคิดว่าอร่อยกว่าร้านนั้นเยอะเลย มันจะมีความหอมของกระเทียมดองอะไรประมาณเนี้ย ได้ปลาหมึกมาแล้ว ตอนนี้ก็จะไปหาร้านข้าวกิน คือเป็นการคนเยอะมากแล้วมันถ่ายยากมาก เพราะว่ามันต้องไม่ติดหน้าคนใช่ไหม เราก็จะเห็นเรามุมแบบนี้ คนเยอะมากเลยแต่อากาศดีมากๆ ร้านนี้ก็อร่อยมากๆ
ครับผมไปไม่มีบ้าน ครับครับ ได้ ใช่ครับ
ร้านนี้ยังไม่เคยมากิน
하루 종일 침대 위에 누워 네 생각에 다시 눈이 멀어.
นี่เป็นวันที่เราตื่นไวที่สุดนะคะ วันนี้เราจะมางานเปิดตัวนิทรรศการของพี่เจบีแต่ตรงเนี้ยไม่รู้ว่า อยู่ทางไหนไปกัน
마음보다 머리로 그때 널 간직하고 있어선 것 같아.
ด้วยต้อนรับเจบี และเรียว โย โย ยูเอ ต้อนรับเรียวด้วยนะฮะมาเป็นล่ามแปลภาษากับเรา นะครับ
아, สวัสดีครับ สวัสดีครับ 여기 날씨처럼 핫했죠. 네.
ผมก็ฮอตเหมือนประเทศไทยนี่แหละ
เราจะรอคุณนะครับ
와주셔서 너무 감사하고 태국에서 기다리고 있을게요 라고 하셨어요.
ครับ สุดท้ายครับ เดี๋ยวให้ JB นะครับ ยืนตรงนี้ให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ถ่ายภาพนะครับ กับเหล่าอากาเซ่ได้ถ่ายภาพสักนิดหนึ่งก่อนลากันไป ขอบคุณมาก ส่งเสียงกรี๊ดได้กับ JB
อันยองวันนี้เราแวะมาห้างพอดีนะคะ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวอ่ะ เราไปเที่ยวทะเลใช่ไหม มันก็ต้องมีแบบธีมปิกนิก เราก็เลยจะมาซื้อพ็อปที่เป็นแบบ พวกขนมเกาหลีหรือว่าแบบพวกน้ำเกาหลีเอาไปเป็นพ็อปแล้วก็ไปกินนะคะ เพราะว่ามันจะแบบได้ feel แบบเกาหลีเกาใจหรือว่า feel ต่างประเทศนิดนึงเนาะวันนี้ก็มาดูพ็อปกันค่ะ ทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นซองอ่ะ เป็นซองมันจะน่ารักกว่าเห็นปะในห้างมันก็จะมีขนมพวกนี้ อันนี้ถูกมาก น่ากินอ่ะ อันนี้อ่ะอยากกินเองละหนึ่ง ตอนนี้หาขนมซองไม่เจอ ไม่รู้อยู่ไหนแต่ว่าได้เป็นอันนี้มาก็น่ากินดีเหมือนกัน ทุกคนอันนี้เซลล์จะบอกว่าขนมอันนี้อร่อยมาก อร่อยมากๆ เอาไป2อันเลยมันเซลล์ หรือว่า3ดีอะ ที่มันมีสามสี สามชิ้นต้องมาเอาตะกร้าแล้วแหละ จากขนมก็จะมาซื้อพวกน้ำที่มันเป็นขวดสวยๆ เราต้องมาดูเลือกขวดสวยๆ เอาไปทำเป็นพ็อปนะคะ อันนี้น่ารักดีไม่ใช่แอลกอฮอล์ด้วย เดี๋ยวจะลองกิน ทุกคนอันนี้น่าสนใจเป็นน้ำแอปเปิลโซดาแล้วขวดมันก็น่ารักดีอะเอา1ขวด ที่ได้ตอนนี้จะเป็นขนมอันนี้แล้วก็ น้ำนะคะ แล้วก็น้ำอันนี้เดี๋ยวจะดูพวกเลอีก โอ้ ตอนนี้คือได้มาเท่านี้แหละ คิดว่าตอนนี้จะพอแค่นี้ก่อนแล้วค่อยไปหาพ็อปอย่างอื่นนะ เพราะว่ามันไม่มีอะไรค่อยน่ากินเลย ไปละบ๊ายบาย มาแล้ว อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์ที่แบบออกข้างนอกเยอะที่สุดวันนี้เราก็จะไปงานชมนิทรรศการหาภาพถ่ายของ เจบี นะคะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็จะเอาบรรยากาศมาฝากนะ ตอนนี้ถึงสยามแล้วนะคะทุกคนเรากำลังจะเดินไปที่สยามเซ็นเตอร์ จะบอกว่าเมื่อกี้อ่ะเราลงผิดฝั่งนะเราก็เลยได้เดินย้อนมาจริงๆสยามอยู่ตรงนู้น นะคะเข้าทางนี้ง่ายสุด เสร็จแล้วก็เลี้ยวซ้ายเลยนะคะ แล้วก็เดินตรงไปเลย ตรงมาเรื่อยๆแบบยันสุดมุมเลยนะคะ แล้วก็จะถึงงาน นี่ทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ แต่เราดูเวลาผิดค่ะของเราเป็นรอบ4 โมงนะ แล้วเรามาตอนบ่ายอ่ะ ก็เลยต้องรอ เราว่าจะถ่ายรูปเล่นตอนนี้แล้วกัน
내가 난 떠올라 참을 수 없어. 난 왜 이런지 익숙지 않지 이렇게 만난 건
คนระหว่างว่างเราก็จะมาถ่ายรูปแถวๆนี้อีกสักหนึ่งแมทเอาเป็นแบบ feel แบบอยู่หอศิลป์อะไรอย่างงี้ นี่ทุกคนของหมดไวมากตอนนี้เหลือแค่การ์ดนะ
계속 차올라 당연한 것처럼 You blame me
ความไม่มีเพื่อน นี่คือเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับเราที่จะถ่ายรูปให้เราได้ ระหว่างนี้เราก็จะมา unbox เซตรูปภาพไปพร้อมกันนะ ได้มา1เซต นี่แกะไปพร้อมกัน
흐릿해진 너의 기억 들을 다른 여자들로 덮어봐도 겹쳐 보이다가 또 너만 남아있어, 너만 남아있어.
ดี
계속 틈만 나면 또 머릿속에 그려져
อันนี้ก็คือเป็นลุคของเราในวันนี้นะทุกคนก็ ประมาณนี้ ก็คือมาก่อนเวลาเยอะมากก็เลยไม่รู้จะทำอะไรแล้วตอนนี้มานั่งเล่น เราก็จะมาหาเล็บ ถ่ายรูปไปเที่ยวทะเลกันดีกว่านะเพราะว่าเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งเลยมาหาเล็บไปเที่ยวกันเพราะว่า เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเราจะไปเที่ยวหัวหิน มาหาเล็บไปด้วยกันจะได้รู้ว่าแบบว่าเรามีเล็บการแต่งตัวมาจากไหน การถ่ายรูปมายังไงอะไรประมาณนี้นะ
계속 차올라 당연한 것처럼 You blind me, drive me crazy, babe. 매번 생각나는 널 이젠 지울 수 없어.
ก็จะมาดูในพินนะทุกคนเราก็จะมีรูปแบบนี้ แบบเรา search ไปว่าแบบถ่ายรูปเที่ยวทะเลนะมันก็จะมีรูปพวกนี้ขึ้นมานี่อันนี้ มีเป็นแบบท่าทางท่าโพสอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราเอามาจากตรงนี้หมดเลย อันนี้คือเป็นที่เรา save ไว้นะแต่เราชอบลุคนี้มากเลย เราว่าน่าจะเป็นลุคนี้ มีอะไรจะบอกนี่เราคือไป save รูปนี้มาแล้วก็ทำให้ชัดนะคะคือในงานนิทรรศการมันจะมีตู้ถ่ายภาพที่แบบ ถ่ายเป็นธีมของ JB แล้วก็พี่ JB ก็ไปถ่ายรูปที่นี่ด้วยเราก็ที่เราคิดไว้นะคือเราจะถ่ายรูปหนึ่งแล้วก็เอาภาพเนี้ยไปจ่อที่กล้องรูปหนึ่งแล้วก็รูปตัวเองรูปหนึ่งสลับกัน เดี๋ยวเป็นยังไงจะเอามาให้ดูนะคือแบบที่คิดไว้มันน่ารักมากแต่ว่าไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าไปรอดูกัน จริงๆ
4:20มารอตรงนี้นะ 4:20มารอตรงนี้นะ
ทุกคนเอาละสิ นี่ได้สติกเกอร์มาแล้วคือเลิศมากเอามาแปะเคสก็คือปังสวยเลย เดี๋ยวอีก20 นาทีเราจะได้เข้างานแหละ ทุกคนตื่นเต้นอ่ะตอนนี้เราได้ กำลังจะได้เข้าแล้วนะ นี่อันนี้ก็คือถ่ายหน้างานให้ดูตอนนี้ใจเต้นตุ๊บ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 เลยอ่ะ
너의 두 눈에 내가 비춰 보일 때 난 알 수 있어. 더 중요한 건 없어. 하루 종일 내 품에만 있길 바래. 너라서 난 욕심이 나길 바래. 이 공기조차 너인 것만 같아.
เราเข้ามาถ่ายรูปนะ
찍으세요.
ให้ถ่ายแบบนี้นะครับทุกคน ท่านี้นะ
เป็นท่าให้แฟน 손을 잡고서 길을 걸어 다닐 때 난 꽃길을 걷는 것 같아. 서로 눈을 맞추고 시선이 가까워질 때면 I feel like 세상을 가진 것 같아. 시간을 이대로 멈춰줘 제발. 너와 있을 땐 더 원해. 잠시도 떨어지고 싶지 않아. 영원히 곁에 있어줘. I always wanna be with you, girl. I can show you my mind. 내겐 내
โอ้ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ จะบอกว่าใครที่ไม่มีเพื่อนมาคือให้พี่ staff ถ่ายรูปให้ได้เลย คือพี่ staff ถ่ายรูปสวยมากๆๆๆๆพี่ staff ผู้ชายคนตัวสูงๆอ่ะ ไปละแค่นี้ไปก่อนนะ กลับบ้านแล้ว บ๊ายบาย 안녕 ออกได้ทุกวันเลยวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้ว เราก็จะมีไปรับรถนิดนึงนะ ตอนนี้เราก็ มาถึงจุดที่ต้อง มีรถแล้วล่ะ เพราะว่าเราทำงานกับขายของออนไลน์มันต้องส่งของตอนนี้คือแบกไม่ไหวแล้ว ก็ไปหาตัวช่วย <laughs> ไปดูกัน สำหรับลุคการแต่งตัวในวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ มาไกลมาก
CarPlay ได้หรือว่าตัว Android Auto อะไรเงี้ย ก็คือมีสายแล้วก็เสียบ